สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยกับ สาระนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับยาดูดซึมกันนะครับ ว่ายาดูดซึมเนี่ยมันดียังไงนะครับ พวกท่านดูนี่นะครับ พวกท่านเห็นไส้เน่าตรงนี้ไหมครับนี่เห็นไหมครับ พวกท่านเห็นไส้ตรงนี้เน่าๆไหมครับนี่ เห็นไหมครับ ถ้าเรา ใช้ยาน็อกเนี่ยนะครับ ไอ้ไส้เน่าเนี่ยมันก็จะเน่าไปเลยถูกไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ยาดูดซึมเนี่ยครับดู มันกินไปก็จริงนะครับเนี่ยหนอนเข้าไปกินก็จริงแต่ดูนะครับนี่เขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับ ทำให้ไอเนี้ยกลายเป็น ใบข้างแทนนะครับไอใบที่เสียเนี่ย ก็ไอต้นเหตุมันก็คือไอตัวนี้แหละครับเนี่ยนี่ไอต้นเหตุมันก็คือเนี่ยไอ เจ้าตัวเนี้ยครับเนี่ยไอเจ้า เขาเรียกอะไรนะไอเจ้าไข่มันเนี่ยแหละครับแล้วก็จะแตกตัวเป็นหนอนเนี่ย ครับที่อยู่ในมือผมเนี่ย ไปไหนแล้ว เนี่ยครับนี่ เนี่ยครับนี่ไอเจ้าไข่หนอนเนี่ยนะครับ ผมถึงให้ฉีดยาดูดซึมคุมไข่นะครับ เพราะว่าแล้วปัญหาก็มาจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับนี่ ปัญหาก็มาจากไอ้เจ้าผีเสื้อตัวนี้นะครับ เนี่ยผมถึงได้บอกว่ายาดูดซึม มันดีตรงไหน ก็ ข้าวเราเนี่ย ถ้าโดนพวก หนอนพวกอะไรเจาะเข้าลำต้นปั๊บเนี่ย ถูกไหมครับ ถ้าเจาะในช่วงที่ข้าว กำลังระยะที่พวกท่านเห็นเนี่ยระยะใส่ปุ๋ยรอบที่1ระยะใส่ปุ๋ยรอบที่2เนี่ยนะครับ พวกท่านจะยังคงรักษาต้นข้าวแล้วก็ รวงข้าวรวงนั้นได้อยู่นะครับคือทั้งต้นและรวงของข้าว ที่เรา ยังรักษาได้อยู่นะครับคือยังไม่เป็นหนักแต่ถ้าช่วงระยะ ข้าวต้นกลมไปแล้วเนี่ย พวกท่านไม่ยอมฉีดยาแมลงดูดซึมหลังใส่ปุ๋ยนะครับจะเหมือนที่ผมบอกพวกท่านจะเสียต้นข้าวต้นนั้นไปเลยนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะแตกกอออกมาด้วย ก็เหมือนต้นนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ไส้เน่าเห็นไหมครับนี่เพราะว่ามันกินไส้ไปแล้วแต่เมื่อเราฉีดยาดูดซึมที่ดีถูกต้องนะครับ ฉีดดีแล้วฉีดหลังใส่ปุ๋ยทุกครั้งเนี่ยยอดใหม่เขาจะแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับทำให้เราไม่เสียต้นข้าวต้นนี้ไปนะครับ ก็ให้ทุกท่าน ลองสังเกตให้ดีนะครับ ปัญหามันอยู่ที่เจ้าผีเสื้อตัวปัญหาที่ชอบมาในยามเช้ากับยามเย็นนะครับ เสร็จแล้วก็มาวางไข่ จากวางไข่แตกตัวกลายเป็นหนอนก็จะเข้าเจาะลำต้นหรือ ม้วนใบนะครับทำให้ข้าวตรงนั้นเป็นหนอนกอนะครับหนึ่งเรื่องนะครับ สองข้าวตรงนั้นเป็นม้วนใบถ้าใบใหญ่ก็จะเป็นหนอนม้วนใบม้วนนะครับ ขั้นต่อไป ก็จะเป็นเชื้อรานะครับทำไมถึงเกิดเชื้อราได้นะครับ เพราะว่าใบข้าวถูกกัดทำลายนะครับแล้วเป็นบาดแผลนะครับ บาดแผลก็คือ เช่น ข้าวเราเนี่ยถูกแมลงกัด ถูกแมลงกินไส้นะครับทำให้ข้าวตรงนั้นเป็นแผล แล้วก็ทำให้เนี่ยอย่างตรงนี้ครับนี่อย่างลักษณะตรงเนี้ยเนี่ยใบข้าวตรงนี้เป็นแผลถูกไหมครับเนี่ยตรงที่ผมจับเนี่ยเป็นแผลเนี่ย ก็สมมุติว่า พวกหนอนมันกินแล้วเป็นแผลเนี่ย พวกน้ำค้างลงหรือไอน้ำจากข้างล่างเนี่ยระเหยเย็นๆระเหยขึ้นมาเนี่ยมาโดนใบข้าวที่เป็นแผลเป็นจุดเป็นอะไรเนี่ย เขาก็จะเกิดเชื้อราได้นะครับผมถึงให้ฉีดป้องกันไว้ดีกว่านะครับดีกว่า พวกท่านจะยอมเสี่ยงนะครับเหมือนที่ผมพูดจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะยอมเสี่ยงที่จะไม่ให้มันเกิดได้จริงเหรอนะครับ ให้พวกท่านปล่อยน้ำก็เหอะนะครับแล้วผมก็จะพูดด้วยเรื่องปล่อยน้ำนะครับ มันดีอย่างเสียอย่างครับแล้วแต่เราจะมองนะครับก็ให้ฉีดป้องกันรักษาไว้จะดีกว่า อย่าไปเสี่ยงเลยครับ ข้าวเรากว่าจะรักษาต้นมาได้เนี่ย มันก็ลำบากอยู่นะครับ ตั้งแต่เริ่มไถเริ่มปั่นเริ่มหว่านเริ่มบำรุงมันมาเนี่ยมันก็หลายแล้วนะครับ จะมาปล่อยให้เนี่ยพวกผีเสื้อเต็มเลยนะครับยามเช้าอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ฉีดยาคุมไข่ฆ่าไข่เนี่ยเดี๋ยวปัญหาก็จะเกิดนะครับ ผมถึงได้บอกให้เน้นยาพวก ลูเฟน นะครับในช่วงระยะแรกๆเนี่ยลูเฟนแต่ส่วนผมเนี่ยผมใช้เวอร์ตาโกนะครับลูเฟนผม ใช้ไปแล้วนะครับก็ตอนนี้มันเหมือนจะค่อนข้างเลยจุดลูเฟนไปแล้วนะครับก็คือมักจะตอนนี้ระยะของผมเนี่ยคือใส่ปุ๋ยรอบ2แล้วนะครับก็กำลังจะกลายเป็นหนอนกอนะครับก็คือไอ้หนอนที่กินไส้เมื่อกี้ที่ผมแนะนำอ่ะ คือถ้ามันกินช่วง40วัน50วัน60วันเนี่ยคือเสร็จเลยนะครับคือเราเสียต้นนั้นทันทีนะครับแต่ถ้ากินในระยะที่ ไม่เกิน30วันไม่เกิน40วันเนี่ยมันยังโอเคอยู่นะครับสำหรับข้าวไอเนี่ยอยู่เรายังพอฉีดทันนะครับช่วง 25-30เนี่ยถ้าฉีดทันเนี่ยพวกดูดซึมพวกฆ่าพวกหนอนตัวเล็กๆที่อยู่ในลำต้นเนี่ยยังทันอยู่นะครับยังไม่เก่งยังไม่แก่งกล้านะครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นหนักนะครับ นี่ก็เหมือนที่ผมบอกนี่ครับเดี๋ยวนี่เห็นไหมครับอันนี้เห็นไหมครับมันก็เป็นไส้เน่าเหมือนกันเห็นไหมครับแต่เขาแตกใบใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับดู ให้ชัดเจนเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาอยู่ดีคือ เราจะไม่เสียต้นข้าวเราเลยนะครับถ้าเราดูแลรักษามันได้ ก็ ดูแลกันไปนะครับข้าว ก็อย่างที่บอก สังเกตทุกวันทุกเช้าเหมือนที่ผมสังเกตนี่แหละครับ อย่าดูแลให้ดีนะครับอย่าให้มันมีปัญหามากนะครับ เพราะว่าถ้ามันเข้าลำต้นแล้วเนี่ยอันตรายนะครับเนี่ยอย่างช่วงตรงเนี้ยใต้ร่มไม้ตรงเนี้ยเนี่ยครับ หลังจากผมใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานซืนใช่ไหมครับ เนี่ยวันนี้เข้าวันที่2แล้วเห็นไหมครับว่าลักษณะ ต้นข้าวเราจะเริ่มมีการหนอนลงหนอนเข้าทำลายแล้วนะครับ ถึงได้ทำให้มีปัญหา นะครับในการ ออกรวงขาวได้นะครับคือ รวงขาว หรือคอรวงเนี่ย มันเกิดจากระยะนี้แหละครับที่เราดูแลไม่ดีฉีดยาไม่ดีรักษาไม่ดีไม่ประคองมันไว้นะครับ เสร็จแล้วมันก็พอกพูนไปเรื่อยๆนะครับพอกพูนไปเรื่อยๆพอกพูนไปจนถึงระยะออกรวงแล้วก็เกิดรวงขาวเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ ทำให้เราแก้ปัญหาไม่ตรงจุดไปแก้ตอนท้ายก็ไม่ถูกนะครับ เพราะเดี๋ยว ผมฉีดรอบเนี้ย แล้วเดี๋ยวข้าวมันเปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งปุ๊บใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งปุ๊บเนี่ยคราวนี้ใบมันจะตั้งแข็งแกร่งนะครับทำให้ไม่ค่อยมีแมลงเข้ารบกวนส่วนมากจะเป็น แมลงหนอนม้วนใบนะครับไม่ใช่หนอนกอส่วนมากหนอนกอจะทำลายระยะนี้แหละครับระยะ ต้น ระยะแตกกอนะครับก็พูดง่ายๆตั้งแต่25วันนะครับไปจนถึง45วันเนี่ย หนอนกอก็จะเข้ามาอยู่ในระยะนี้นะครับ ทำให้ ไปมีผลหรือมีปัญหาช่วง60วันก็คือระยะต้นกลมพอดีนะครับ เสร็จแล้วมันก็เกิดอาการเป็นหลุมนะครับ เมื่อหนอนเข้าไปในลำต้นของเราเนี่ย ให้พี่ๆทุกท่านลองสังเกตนกอีตุ๊กครับเหมือนที่ผมบอกนกอีตุ๊กก็จะมาเข้ามาหักสมเหมือนหักวางไข่นะครับแต่จริงๆไม่ใช่ เขามาหัก เพื่ออะไรครับเพื่อกินหนอนที่อยู่ในลำต้นของพวกท่านนะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะทำการสุมตรงนั้นนะครับสุมข้าวตรงที่เป็นหนอนสุมทำเป็นรังไข่นะครับลองสังเกตดู แล้ว ต่อไปอะไรเกิดรู้ไหมครับก็คือเชื้อราครับเชื้อราหลุมนะครับ แล้วหลังจากเชื้อราหลุมเสร็จกาบใบก็จะเริ่มยุบแห้งเหี่ยวลงไปนะครับยุบเป็นหลุมเสร็จ ต่อเลยครับข้าวก็จะเริ่มออกรวงถูกไหมครับเสร็จแล้วเพี้ยเข้าสุมต่อเลยครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนี่เป็นจุดเริ่มต้นของ ข้าวไม่ได้ไร่ละ1เกวียนนะครับ ต้นเหตุมันเกิดจากไอ้เจ้าผีเสื้อนะครับ บินเช้าบินเย็นวางไข่นะครับตั้งแต่ระยะแรก ไล่ลามมาจนถึงออกรวง อันนี้ก็คือ เหตุผลที่ผมทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับแล้วประสบการณ์ของผมที่สั่งสมมาเนี่ยมันคือช่วงนี้แหละครับผมถึงได้บอกว่ารักษาให้ดีอย่าให้มันเกิดนะครับ ทำไมต้องดูแลช่วงแรกให้ดีกว่าช่วงท้ายนะครับผมถึงได้บอกว่าช่วงแรกดูแลดีช่วงท้ายจะไม่มีปัญหารวงสวยทุกเม็ดแน่นอนครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าข้าวบ้านผมตอนเนี้ย มันแล้งนะครับเนี่ยพี่ดูภาพเนี่ยมันไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยพี่ฝนมันไม่ตกเนี่ยนี่ก็คือข้าวข้างนาของผมนั่นเองนะครับ ก็ปัญหาที่เกิดเนี่ย ก็ ขนาดน้ำเฉาะแฉะนะครับบางจุดน้ำเฉาะแฉะนะครับน้ำไม่ได้แห้งแกะน้ำเฉาะแฉะก็ยังเกิดรวงขาวเกิดเน่าคอรวงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาบอกแล้วกันว่ามันเกิดจากอะไรผม สามารถวิเคราะห์มันได้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร ไม่ว่าจะเป็นน้ำมีน้ำแห้งน้ำชื้น หรือว่าอะไรพวกนี้ ถึงฉีดยาป้องกันหรือไม่ฉีดป้องกันก็เป็นอย่างแน่นอนนะครับรวงขาวพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุจริงๆจากประสบการณ์ที่ผมทำมาแล้วผมเริ่มเข้าใจมันนะครับ แล้วเราสามารถหลีกเลี่ยงมันได้ยังไงนะครับ ก็วันนี้ขอพูดจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบ คลิปผมยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่อแชร์ข้อมูลเหล่านี้ไปให้คนข้างเคียงนะครับหรือเพื่อนบ้านของท่านนะครับจะได้ทำนามีเพื่อนทำนะครับมีคู่ทำใกล้ๆเราจะได้สนุกสนานนะครับ อย่าไปงกเลยครับความรู้อ่ะมันไม่ได้อยู่กับเราถาวรหรอกนะครับ เราได้ความรู้ประสบการณ์อะไรที่มันแย่ๆหรือใหม่ๆเราก็ บอกกันครับจะได้มีเพื่อนทำไม่ใช่จะเอาดีคนเดียวนะครับถ้าเอาดีคนเดียวอ่ะ เพื่อนหายไปเราก็ลำบากนะครับทำคนเดียวหนูนกมันเยอะนะครับไปก่อนครับขอบคุณมากครับ